พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจและแบ่งเบาพระราชภารกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถอย่างมุ่งมั่นเพื่อให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆและทรงทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย จึงมีพระราชดำริให้จัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาโรคมะเร็งขึ้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งอย่างเป็นทางการในประเทศไทยภายใต้โครงการกาญจนบารมีเฉลิมฉลองพระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นองค์ประธานในการระดมทุนเพื่อจัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาโรคมะเร็งดังกล่าวจนแล้วเสร็จ ปัจจุบันได้ยกฐานะเป็นโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีขึ้นเพื่อเป็นองค์กรคู่ขนานช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้รวมถึงเป็นกองทุนสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆตลอดจนร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเรื่อยมา และปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญและทรงห่วงใยในการดูแลสุขภาพอนามัยของราษฎร โดยเฉพาะสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมที่อยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลและด้อยโอกาสให้ได้เข้าถึงการตรวจรักษาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อให้ราษฎรได้เข้าถึงการรักษาอย่างทันท่วงที จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างรถตรวจมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ขึ้นเพื่อให้บริการแก่ราษฎรอย่างทั่วถึง ในรูปแบบหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งประกอบไปด้วยรถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรมประสิทธิภาพสูงสามมิติรถนิทรรศการรถสาธิตการสอนตรวจเต้านมและรถประชาสัมพันธ์รวมกว่าสิบคันโดยทั้งหมดได้พระราชทานแก่มูลนิธิกาญจนบารมีไปดำเนินการจัดทำเป็นโครงการคัดกรองโรคมะเร็งเต้านมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสสี่หน่วยสี่ภาค ที่ผ่านมามูลนิธิได้ออกให้บริการภูมิภาคต่างๆ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันมีผู้มารับบริการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเต้านมจำนวนกว่า สามแสน ราย พบว่าผู้ที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมในระยะแรกที่ตรวจพบด้วยเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยนี้สามารถรักษาได้ทันท่วงที รวมถึงการให้ความรู้ในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งสามารถรักษาให้หายขาด และกลับมาใช้ชีวิตประกอบสัมมาชีพได้ต่อไป
รู้สึกว่าตื่นเต้นไม่เคยนึกไม่ไม่นึกเลยว่าจะมาตรวจอย่างนี้นะคะ ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ตรวจนะจะเลยมานี่นะคะ
มาได้ยินข่าวคุณหมอบอกว่ามีโครงการนี้นะคะ ตรวจมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อนะจะมายังไง ไม่คิดว่าจะเป็นรถเคลื่อนที่นะคะพอมาเจอที่นี่ประหยัดค่าใช้จ่ายขั้นแรกนะสองมาเรามาใช้บริการอย่างนี้ ความอบอุ่นมันมีนะ เหมือนว่า โครงการนี้เขาสนใจคนมีอาการแบบนี้มีเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับเต้านมนี้ เหมือนเหมือนเหมือนเขาสนใจเราเป็นห่วงเป็นใยเราอยากให้เรารักษาสุขภาพ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่า ในยามที่ราษฎรเกิดความเดือดร้อนและความยากลำบาก ด้านชีวิตความเป็นอยู่ พสกนิกรชาวไทยทุกคนจะยังคงอบอุ่นหัวใจ เมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทางช่องทาง TikTok ที วี ไฟว์ เอช ดี Online Facebook Twitter และ Instagram พบความสนุกจุใจกันต่อเร็วๆนี้นะคะ กดเลย กดเลย